I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Hayate กันนะครับ Hayate ใน patch นี้เพิ่งถูก buff มาด้วยนะครับ การ buff ของ Hayate เนี่ยคือทำให้ skill สองลด cooldown ลงครับ แล้วก็ใช้ stamina น้อยลงนะครับ stamina ก็คือไอ้หลอดสีขาวๆที่มันอยู่ใต้เลือดนั่นแหละทุกคน เพราะว่า Hayate มันไม่มี mana เนาะ ทุกครั้งที่ Hayate ใช้ skill มันจะไปลด stamina แทนครับ พอมันลด stamina skill สองลงแบบนี้นะครับ Hayate เนี่ยมันจะคล่องตัวมากขึ้นครับ มันอาจจะใช้ skill สองและ ulti ได้เลยจากเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับ ตอนนี้มันอาจจะพอแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็มาลองเล่นดูนะ ยังไม่ได้ test สักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นเกมแรกเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม แล้วตัวที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นอีลินด้วยนะครับผม ถ้าถามว่าอีลินกับ Hayate ภาษียืนเรียนตัวไหนเก่งกว่า ผมบอกเลยว่าอีลินเก่งกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาเล่น อ่า อาจจะยังเล่นไม่ช่ำอะไรเงี้ย ผมอาจจะยืนเลนสู้ได้อยู่ครับ และฮีโร่ที่เขาหยิบมาคู่เนี่ยคือเฮเลนครับผม เฮเลนมันไม่ใช่ตัวที่ Hayate กลัว Hayate มันกลัว ซี ซี แล้วก็ damage นะครับ ส่วนเฮเลนน่ะมันเป็น heal ทุกคน แต่มันก็มี ซี ซี จริงนะครับ ไอ skill stun แต่ว่า อ่า เราก็ระวังได้ครับ ถ้าเราระวังได้เราก็จะรำได้นะครับผม Hayate ก็หลักๆเลยนะครับ พยายามหา Talon ให้ได้ก่อน ตอนมี Talon เดี๋ยวจะเริ่มเก่งละ มี boost มี Talon นะครับผม damage จะเริ่มดีขึ้นครับ เพราะว่า Hayate เนี่ย damage จะดีขึ้นก็ต่อเมื่อเรามี attack speed ที่มันเยอะนะครับผม โอ้โห fight นี้เหมือนว่าจะบวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน จริงๆผมว่าจริงๆอ้อยไม่ควรเล่นแบบนั้นนะเราต้องค่อยๆเล่นทุกคน เพราะว่าฝั่งนู้นก็จบเหมือนกัน ถ้าอ้อยมันโหนไม่ชนอ่ะผมว่ามันก็เล่นต่อไม่ได้นะ เราก็ควรจะจะไม่เล่นต่อนะ แต่ว่าอย่างนี้มันอาจจะทำให้เรา อุ๊ย เล่นได้นะทุกคน ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยเราสไลด์ skill สอง เรามี stamina พอใช้ ulti ด้วยนะ มันก็จะคุม stamina ได้ง่ายขึ้นนะสำหรับ patch นี้ ผมว่าดีเลยครับ ปรับ Hayate แบบนี้มันก็จะได้แบบ อ่า เล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ ผมว่าโอเคสวย เราได้มังกรมาทุกคน ไปครับ เผื่อแพนด้าเขาเหยียบใส่เรา skill สอง cooldown ไวแบบนี้ก็พิ้วขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับตัว Hayate เกมนี้เราก็เป็นหมิงเลี้ยงนะครับ ก็จะถามว่าหมิงกับ Hayate ไปด้วยกันได้ไหมก็ไปได้นะครับผม เพราะว่าหมิงเนี่ยมีเพิ่มเพิ่มเกราะให้ Hayate ครับ แล้วก็มีเพิ่ม damage ด้วยนะครับ อุ๊ย โอเค ฟาร์มเลนไปก่อนนะครับ ยืนเลนไปก็เราไม่ได้กดดันเขาได้ด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถโยกหลบดาวกระจายเราได้ทุกคน เอลินอะเราปาดาวเขากดสองโยกเนี่ยมันก็หลบง่ายแล้ว ผมลำเลยแล้วกัน ผมไม่ตายว่ะทุกคน อุ้ยตาย หู damage ผมพอได้ว่ะ คือที่ผมกล้าลำเพราะว่าผมยิงต่อเข้าไปเยอะแล้ว แล้วเฮเลนเนี่ยเขาใช้ skill แล้วครับผมเขาใช้ stun แล้วเนาะ เลยกล้าเล่น ถ้าเกิดไม่มี stun ก็ไม่มีใครที่จะเบรกลำเราได้นะ ตัวของเอเลนก็เอลินนะครับผม เอลินนะ ก็ไม่มี stun นะครับ ก็จะได้เลือดป้อมมาพอสมควรอยู่นะครับ ตอดไป ตอดไปเรื่อยๆ เข้ามาแล้วครับ ถอยออกมาก่อนนะครับผม ก็ถ้าเกิดมี creep อย่างนี้ก็ฟาร์มไปได้เลยนะครับผม มันเป็น creep ให้ carry ฟาร์มอยู่แล้ว ยิ่ง carry รวยก็ทีมก็จะยิ่งแบบ อ่า team fight ง่ายขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเราฟาร์มไปเถอะครับ ถ้าเกิดป่าไม่ฟาร์มคือเราก็ฟาร์มไปเลย ยิงต่อเลือดก่อนครับผม แล้วปาดาวลูด อุ๊ย โดน stun หมดทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ปาดาวลูดไปครับจังหวะนี้ ฝั่งนู้นหายหมดเลยนะครับ ต้องระวังนิดนึง ก็พยายามที่จะเช็คพุ่มนี้แล้วผมลำสวนที่จังหวะนี้ อ้าว ไอหมอนี่จะถีบผมเข้าป้อมนะ กดแข็งนะครับผม ยิงครับ ยิงครับ ยิงครับผมตายครับตรงนี้ ว้าว แล้วไฟเนี่ยสวยมากครับผม เราน่าจะได้ป้อมแล้วนะทุกคนว่าตอนนี้สี่นาทีแล้วเนาะ รีบเคลียร์ creep เอาป้อมเลยดีกว่า โอ้ผมไม่คิดว่า Hayate จะได้ป้อมไวขนาดนี้ได้เลยทุกคน Hayate ได้ชนะเลนแบบนี้ผมว่ามันจะ snowball มากๆเลยนะ บอกเพื่อนสลับเลยนะครับเพราะว่าผมจะไปเล่นป้อมบนต่อ โอเค offlane เราสลับด้วยบางทีผมเจอ offlane ที่เขาไม่สลับนะ มันทำให้ผมเนี่ยเสียเวลามากเลยถ้าเกิดผมจะต้องวิ่งลงกลับไปล่างแล้วก็วิ่งบนอีกอ่ะ เอ้ยแล้วเรามาเจอกับหมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก อ่ะแล้วผมลำจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะพี่บ่าวพี่บ่าว กดแข็งเหรอกดแข็งกดแข็งเหรอพี่บ่าวเรียบร้อยครับผมแพนด้านี่ผมว่า กำหมัดจัดเลยนะ ผมเดินมาเจอแพนด้าแล้ว dark อะมันทุบแพนด้าพอดีแพนด้าลอย ก็ซวยกดผลิตไม่ได้ เป็นผมผมเป็นแพนด้าผมก็หัวร้อนนะช็อตเมื่อกี้นี้ แล้วเพื่อนเขานี่ก็ไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับผมตี object คนเดียวเหงาๆนี่แหละ ป่าสไตล์ rank ไทยต้องตี object คนเดียวครับ ส่วนเพื่อนก็อ่ะเรื่องของนายแล้วกันถ้าเกิดนายจะตีนะ ความสามัคคีเป็นศูนย์ <laughs> ก็ได้ปะได้อยู่แหละทุกคน เราลากเล็กเข้าป่าครับเขาจะได้แบบมาแย่งเรายากๆทุกคน กดดันป้อมบนต่อครับเรียกคน ว่าเขาจะเหยียบเรานะครับผมผมก็เดาก่อนเลยว่าผมจะต้องหนีก่อน เพราะว่าเขาสไลด์มาแบบนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะ โดด ulti เหยียบเราค่อนข้างสูงถ้าเกิดเขามีคนซ้อนนะครับ แล้วก็ patch นี้ครับตัว Hayate จะข้ามขื่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมเขาปรับใหม่นะจากพุ่มที่มันข้ามไม่ได้คือมันก็จะข้ามได้นะครับ ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยหาตำแหน่งยืนได้ง่ายขึ้นครับตำแหน่งยืนยิงจ่าย damage นะครับหลบก่อนเลยครับผม คือเห็นใครพุ่งเข้ามาเนี่ยหลบก่อนนะครับผมเอาชัวร์ไว้ก่อน skill เรา cooldown ไวมากทุกคนดูดิแป๊บเดียวกลับมาอีกแล้วนะครับ เราน่าจะได้ป้อมนี้นะถ้าเกิด creep เข้าเพราะว่าฟอร์เรนดันล่างด้วยครับไม่ป้อมบนก็ป้อมล่างอ่ะคือได้แน่ แต่ว่าอ้อยเล่นกลาง ตอดเลือดแล้วลูดไป เจ็บครับเจ็บครับผมเอลินเจ็บมากครับแล้วได้ป้อมแล้วอย่างนี้เล่นต่อได้ครับผม ลำสุดลำตึงเข้าไปครับช็อตนี้ได้ไหมตายเหอะโอเคสวย เราอ้อยเข้าไปเล่นถึงข้างในครับผมแล้วอ๋อไม่ได้ใครด้วยครับผมนึกว่าเก็บไว้ได้สักตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรทุกคนเราได้ป้อมแล้วก็ได้ roam เข้ามา เรายืนแชร์กันนะครับผมมูลาดจะสับเบาลงนะครับ โอ้ยูเอ ยูเอมันเคลียร์ได้ว่ะ พอเลนมูลาด อดีตกอจะเชื่อไหม อ๋อเฮเลนเขาบอกว่ามูลาดอดีตกอโอเค ผมก็ไม่รู้นะ กอไหน เจอแพนด้าว่ะทุกคนแล้วไล่ อืม ไม่มี ulti ว่ะทุกคน ตอบชัดๆที <laughs> เอาว่ะทุกคน มีการสื่อสารกันในเกมนี้ เฉยๆอ่ะ นี่ โคตรเข้ม ฟลอเรนติโน ลูดครับ อุ๊ย ลำได้นะ น่าจะได้อยู่ อุ๊ย โอเค โอเค ไม่ได้ละ ได้มาตัวเดียวครับผม พี่ดาฟมูลาดมาแก้ผมเหรอ ผมนี่ ไงถึงแพ้ <laughs> อ๋อ มูลาดมันอาจจะคุยก็ได้ครับ ว่ามันเป็นอดีตกออะไรเงี้ย เออ เหมือนแบบขอเล่นออฟนะ อดีตกออะไรเงี้ย แล้วให้เพื่อนเชื่อๆอะไรประมาณนี้นะครับ เฮเลนเขาก็เลยแซวนะ เออ <laughs> โอเค ก็สีสันของเกมนะครับผม คือผมบอกเลยว่าต้นซีซั่นมาแล้วแรงตรงนี้คือคือเปิดกันประจำเลยนะ ผมเห็นนี่คือ คือเปิดกันตลอดทุกคน แทบไปทุกเกม ผมลำได้นะทุกคน แต่ว่ามีคนซ้อนนี่เมื่อกี้เนี่ยใช่ปะแพนด้าปะ แล้วทีนี้คือ พอมีการสนทนากันเกิดขึ้นทีนี้ก็ยาวเลยครับผม เพื่อนๆตั้งใจเล่นกันหน่อยได้ไหม ตอนนี้เกมเรานำอยู่อะเราสามารถ กดดันเขาปิดแมปแล้วก็จบเกมได้นะ พยายามดักไม่ให้เขาออกจากบ้านนะทุกคนนั่นแหละเขาเรียกว่าการปิดแมป ออกมาก็โดน skill เราอะไรเงี้ยไล่กลับบ้านเรื่อยๆ โดนดัก ให้ออกจากบ้านไม่ได้ เดินลำบากอะไรเงี้ยเรียกว่าการดักหมด เรียกว่าปิด map เออ ขอเลือดก่อนแล้วกันเพื่อนเราไม่มีโอ้แต่ฟอร์เรนเข้าไปแล้วครับผม พี่ฟอร์เรนโนแบบฉุนเฉียวเกี่ยวกาดสุดๆอื้ออ้อย อุ้ย อยู่ห้าตัวก็เข้าเป็นระเบิดครับผม สุดว่ะ แต่ดีนะที่ออกมาได้เนี่ย ออกมาไม่ได้นี่ฮากว่านี้ ว้าวแล้วหมิงเติมเลือดให้ผมว่ะทุกคนเต็มหลอดครับหมิงนี่ผูกผมรัวๆ มาดิมาดิขออุ้ยมันหนีมันหนี โอเค อยากได้เลือดอะหมิงน่าจะใกล้เมียติแล้วทุกคนแต่ว่าเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นแพนด้า ลำขอบครับผมโดนครับตายครับ ลามูลาสับชงเชงชงเชงชงเชงออเลนเข้าไปเล่นอยู่ข้างในครับผมผมตามมาอยู่ ลูดเข้าไปที่ skill หนึ่งตีตีเก็บ kill ครับผม double kill แล้วรอดกันออกมาได้ด้วยครับจังหวะนี้ อุ้ย จะได้ป้อมล่างไหมล่ะ เหลือสองคนนะทุกคน ผมฝืนยิงอ่ะผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่สนแล้วผมได้ป้อม พอเลนบอกว่าคลั่ง <laughs> น่าจะไอช็อตที่เข้าไปหนึ่งสี่หนึ่งห้ามั้งช็อตนั้นละมั้ง ได้บูจังเลย <laughs> ขอแล้วกันนะพี่ฟอเรนติโน ไปไหนโอ้โอเคขอโทษขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วพี่เขาจะโดนด้วยนะ อุ้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ skill สองหมิงเนี่ยไอ้เพิ่มก่อนเราน่าจะตายไปแล้วนะหมิงคนนี้เป็นงานจัดทุกคนแล้วหิวให้ผมผมรักเลยเจอแบบนี้ บ่นทำไมเออฮิกซี่เริ่มมีอาการแล้วครับผมเริ่มไม่ไหวแล้ว อะ บ่นทำไม ขอเลสก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมช่วยโอเคเรามีเลสแล้วเราฟิน ยิงทีนี่คือ slow เลยไม่ออก ตีบนก่อนเลย ป้อมบนนี่เหนียวนะเราดันอยู่นานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะปล่อย เลนกลางไหมเออให้มันเคลียร์ creep ไปเลยเพื่อจะไล่เขาขึ้นมาเลนบนเพราะว่า creep บนเข้าเนาะ ก็อาจจะต้องขึ้นมารับ creep บนกันอะ นี่ไงแพนด้ามาแล้วทุกคนรอสไลด์หนึ่ง สไลด์สองแล้วไล่ตีไปไหนละพี่ชายไปไหนละพี่ชาย รอเขาจ่าย skill สไลด์ก่อนเราจะได้ค่าง่ายๆครับผมเราจะไม่รีบเปิดเนาะ อ่าเดี๋ยวเราเติมด้วยก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยว เล่น อ๋อเราตีมังกรไม่ได้เนาะ เราติ๊กเพื่อนเล่นป้อมบน แล้วผมรีบ ผมรีบตามไปจริงๆผมไม่ต้องกลับบ้านก็ได้เนาะรอหมิงเขาฮิวให้ก็ได้ ตัดเมื่อกี้นี้ ได้บูด้วยว่ะทุกคน สวยชาติ ว้าว แล้วก็หมิงฆ่าไม่ได้ฆ่านี่แล้วมันขึ้นอะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย พิมพ์กันไม่หยุดจริงๆว่ะทุกคนแชทก็เดือดเกมก็เดือดว่ะเอาแล้วไง เรื่องเล่าวันนี้เกี่ยวกับอดีตกอเลียสนะครับ ไม่ไหวแล้ววะอืมโอเคเพื่อน แรงจริงยูเอะ โอ้โหดีเนโดแบบโยกทันทุกคน <laughs> โอเคเรายืนนิ่งๆกันแล้วเอา เติมเลือดแล้วหน่อยอ๋อยังไม่มี รอครับรอหมิงเติมเลือดให้ครับผมฟาบเรียบร้อยเอามาสี่พันห้า พร้อมเล่นต่อ <laughs> อ้อย <laughs> อ้อยมันหมุนสองรอบเลยว่ะทุกคนนี่ยังฮา อ้าวมีคนตาย โอเคผมไล่ไม่ได้ อ่าเราขึ้นบ้านยากแฮะทุกคน แรงจริงยูเอะ เอากู เอายังไงดีเพื่อนรอ dark เนาะผมว่ารอ dark ดีกว่าน่าจะดี เติมเลยให้ผมครับ อย่าคลิปป่าไปด้วยเลยครับ ตอนนี้นี่เรารวยจะไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย รวยเงินล้นน่ะ จริงๆเราเปลี่ยน boots เป็น Morning Star ก็ได้นะทุกคนแต่ว่าผมยังต้องการบูทอยู่ รอเคลียร์ไกลๆครับฮายาเป็นตัวที่เคลียร์ creep ง่ายอยู่แล้วเราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยง แค่ลูดดาวกระจาย skill หนึ่ง creep ก็จะหมดกองแล้วครับผมดูดิเห็นปะ เคลียร์ง่ายมาก เลสจะขึ้นนะครับ ผมขอดักหน่อยแล้วกัน แพนด้าว่ะ มาดิมาดิมาดิเข้าเปล่าไม่เข้าครับผม dark ขึ้นแล้วนะ creep บนดันสูงด้วย เหมาะกับการตี dark มากๆนะครับ แล้วเพื่อนเราเปิดแล้วไง เป็นเรื่องแล้ว โอเค เพื่อนเปิดก็ต้องเล่นว่ะทุกคน โอ้ตรงกลางก็เล่นว่ะ โอ้โหเปิด dark ด้วย fight ตรงกลางด้วยนี่มัน เหลือจะกึ๋ม ผมรีบเลย ลำ แล้วไป ประเด็นบอกว่าพลาดโอเคนายไม่เป็นไร มะละกอมาแล้ว <laughs> อะไรคือมะละกอวะเนี่ยพลาดแต่ได้อยู่โอเคโอเคได้อยู่เนาะได้อยู่ เฮ้ยอ้อยเอ้า อ้าว อ้าวแผน อันนี้คือแผนใช่ไหม ช่วยตอบผมทีว่าแผนหรือแผลเอาดีๆ ปล่อยมันเถอะเพื่อน ไม่ได้ละมันมีตัวโยนใครอะนายเหรอ เรียกว่า ปั่นป่วนครับผม โอ้โหเคลียร์ยากเคลียร์ยากทุกคน เราจะรอเพื่อนนะ โอเค อ่าคีบบนดันสูงอยู่มูหลาดดันล่างครับ ตอนนี้เราเสียบาแลกเท่ากันแล้วเราเสียตรงกลางก็เสียข้างล่าง ต้องหาคนไปทำล่างนะทุกคนแล้วคลิกซี่ผมไปหรือเปล่าโอเค อ่าเริ่มแปลกๆเริ่มแปลกๆครับ ยังไงนี่ กลุ่มนี้ได้ไหม จะมีคนมาหิวไหมเพื่อนใจเย็นใจเย็นดัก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  มาแล้วไง มาแล้วลูกจ๋าเอามันโอ้แข็งมูหลาดเข้ามาสับครับตรงนี้ เราได้เอลินมาแล้วครับแล้วต่อแล้วลำครับผมปุ๊บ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 อุ้ย ตัดได้แพนด้ามาต่อครับเป็น triple kill แล้วโอ้โอเค จะเอา quad kill แต่ไม่ได้ละ ผมรีบทำบนเลยแล้วกันผมจังหวะนี้ อย่างน้อยคือถ้าเกิดจบไม่ได้อะ ได้สองทางฮายานี่กอเอ้ย อันนี้คือเขาชมผมปะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ <laughs> โหแล้วเงินผมดูทุกคนหกพัน
รอย รอยันนะเดี๋ยวผมดอกดักให้
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โดนสับหย่องล่วงเลย
ถ้ามันกลับหัวลอย
อ่าตีป้อมบนได้อยู่นะตีได้ตีได้ตีได้สามทางสามทาง สามทางสามทาง ประกันภัยก่อนเรียบร้อยครับสามทางมาแล้วแล้วอ้อยผมเข้าบีกแล้วครับผมแล้ว โอเคเราก็นึกว่าไม่รอด ไปก่อนไหมล่ะ น่าจะไม่ได้นะทุกคนมันน่าจะจบไม่ได้อะ ดักได้ไหม นายอยู่กับเราหน่อยได้ไหม โอเค ไปละพี่หมิงเราไปเอาบัฟที่บ้าน โอเคถอยก่อนก็ได้ครับ อืมขอเลสไม่ได้หรออ้อย เราขึ้นเป็นดาบใหม่นะ Diminisher นะครับ เราไปแล้วครับผม อืมพอเลนเข้าไปแล้วทุกคน พอเลนเล่นก็ต้องเล่นว่ะอ่ะตาม ตามงานหน่อยตามงานหน่อยครับลูดไปแตกหนึ่งครับผม ไหลต่อเข้าไปตรงนี้ลำลำสุดปอกเรียบร้อยครับผมเราได้อุ้ย ลูด ไม่พอครับเลือด เฮ้ยหลุดเดี่ยวนะหลุดเดี่ยวนะผมลำ ผมลำผมลำไม่ตายเหรอ ตายครับผมสวย อันแน่แพนด้าลูดไปครับลูดไปครับลูดไปครับไปไหนไปไหนละแพนด้าใจเย็นโอ้โหลินมันฆ่าผม ลูดลูดถอยออกมาอุ้ย ยังโดนบุหลาตามมาเก็บอีกแล้วหมิง หมิงยังไงว้าวคิกซี่ตรงนั้นอ้อยว้าว เอ๊ะ จี จีครับผมเกมนี้จบละ ตึงอยู่ครับผมตอนแรกก็เกมนำแต่ตอนแต่พอมากลางๆเกมท้ายเกมเริ่มแบบแปลกๆทรงเป๋ๆเพื่อเราเริ่มแบบเริ่มห้าวเป้ง เริ่มเข้าไปตายไปโยนกันนะครับผมแต่อย่างดีครับที่เรายังชนะมาได้นะครับถ้าเกิดเกมเกมเกมนี้แพ้นี่คือผมเศร้าเลยว่าผมเล่นอย่างดีเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดู damage กันแล้วกันนะครับผมว่าเราทำไปเท่าไหร่นะสำหรับในเกมนี้แล้วก็เก็บ เอ็ม วี พี มาได้ครับ แต่รู้สึกว่า score kill จะเดือดมากเลยนะในเกมนี้น่าจะ สิบห้า สิบหก kill เลยปะหมิงเล่นดีครับผมเล่นดีกับทุกคนนะ กดไลค์ให้หน่อย damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับรับ damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหรับ damage อันดับสองของทีมเลยว่ะทุกคน นี่มัน carry หรือว่าแท้งเนี่ยแต่ก็ฮายาเนาะ เราต้องเอาตัวเข้าไปเล่นครับผมและ score kill อย่างเดือดครับสิบหก kill assist หกครับผม ก็เป็นผมว่าสกอร์นี้สวยมากเลยนะครับผมนานๆที่จะเล่นฮายาได้โหดขนาดนี้นะหรือว่าเป็นเพราะการ buff เนี่ย buff มาแล้วโหดเลยเหรอฮายา ผมว่ามาเล่นง่ายขึ้นเพราะว่า skill สองมันใช้ได้ง่ายขึ้นมัน stamina น้อยลงแล้วมัน cooldown น้อยลงอ่ะมันทำให้ฮายาเนี่ยโยกแล้วก็เล่นได้ง่ายใน fight นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว Hayate หลัง buff นะครับผมบอกเลยว่าเก่งจัดครับ Hayate patch นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ